นี่ละ
โอเค
นี่มอคอมพานีบริษัทนี้ใหญ่มาก
<laughs>
บริษัทจะถาควาย
ตอนนี้กูเซ็ตสนามแล้วไปภูมิดีใจ
เอ้ย
ๆครบแล้ว
ได้ยินเสียงพี่ไหมเสียงในเกมอ่ะ
ปิด
ปิดไม้แล้วปิดไม้แล้ว
ปิดไมค์ทุกคนปิดไมค์
ปิดไมค์
วิธีง่ายๆปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ใน Discord
ปิดแล้ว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  อุ้ยค้างค้างค้าง
โอเค
นะทุกคนเลยนะ
ได้ยินเสียงพี่ไหม
โอเคไปพวกเราลุยเลย
นี่ใครเนี่ยชื่อแม่งใส่ทุกอย่างเลยกูไม่เห็นชื่อใครวะเนี่ย
กูเองแหละไอ้เหี้ย
ดิวไปลุยลุย
พี่เอ
อ๋อพี่เหรอ
ยังไง
ไปลุยเลยลุยเลย
ไป
ไอ้เหี้ยนั่นปอนไอ้
เดี๋ยวแต่งพี่แต่งตัวไงแต่งตัวไหนก่อนแต่งตัวไหน
ที่หน้าพ่อ
มันต้องแต่งนอกเกม
มันต้องไปแต่งหน้าเกม
เขาแต่งนอกเกมเหรอโอ้ช่างมันเถอะ
ไม่แต่งถ้าแต่งตัวมันโกง มันมีมันจะแย่งไม่มีง่ายเกิน
เออ
จริงเหรอ
เออไม่มีมันจะมา pattern หน้าตาคล้ายๆเดิม
ไม่บู
ตัวตาถลน
เป็นคือถ้าใครใส่ cosmetic อะไรอ่ะมิจะเป็น cosmetic อันนั้นเลยยกเป็น cosmetic หน้ากากนะ
ไม่ไงแล้วประเด็นมันจะรู้ไง
เล่นไม่ชัวร์
มันรู้ง่าย
อย่างเช่นถ้าเป็น
ก็ไม่เห็น
หน้ากากของไอริวเนี่ยหน้ากากไอริวจะหายไปแล้วเหลือแต่ทอแพนเลย ใครย้ายตู้ใครย้ายตู้เตียงไม่ต้องย้าย
ไม่ใช่เทคนิคนั้นเหรอเทคนิคในตำนานนั่นแหละ
มันเดินทะลุไป
มึงดูหน้าไอริวมึงดูหน้าไอริวไอริวคนเฝ้าบ้านดูหน้า
โอเคได้งั้น
ใช่บ้านเฝ้าบ้านแล้วมันก็โดนผีแล้วมันก็โดนหมาทะลุเตียงมาหามัน
มึงน่ะเป็นคนบอกมาหากูอย่ามาโทษ
แต่เนี่ยโดนหมาแตกคาเตียง
นึกอันเนี่ยกรณีนั่นเลยเว้ยไอ้เหี้ยเดียวแม่งวิ่งมาแหกปากด้วยกูยืนอยู่ตรงหน้าประตูอะหมาแม่งขึ้นมากูแม่งแดกเลย
แต่นะโอบิลอนนี่ใครนะอันนี้พี่เคนว่าโอบิลอน
ไม่เคน
เหี้ยสี่เหลี่ยมนี่ใครวะไอ้เหี้ยคนจีน
เดี๋ยวมันเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงเคนอ่ะ
เฮ้ย
ไฟไม่ตรงนี้ไอ้สตี
ใครปิดไฟ
มองเห็นง่ายไงมองเห็น
เออไปกินเหี้ยเลย
เลยพี่เข้าดาวเลยเข้าดาวเลย
กดอะไรอ่ะ
เข้าดาวเลยไป Let's go ใครจะเป็นคนใครจะเป็นคนเปิดพิธี
ฮะ
พี่คำสั่ง
มึงชิบหายเลยไฟอยู่ไหน
มองไม่เห็นอะไรเลย
ก่อนดิ
เล่นดาว
ระยะของระยะของ
เอ้าไฟดับเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรนะแยกของ
คนระยะของนะ
กด B กด B
กดอะไร
ไป
ไปเฮ้ยไปเล่นอะไรบอกกูก่อน
ใครตายวะ
เฮ้ยมีคนตาย
เอา5 บาทมา
ผมมาจากไหน
อยู่ไหน
มีคนตาย
ไปแล้ว
5 บาท5 บาท5 บาท
โอ้ย
ตอนนี้เวลา8:02 นาที
มึงรีบอ่ะเคยดู YouTube ไหมเนี่ยมึงไม่เคยดู YouTube ไหม
เอ้ยมันได้ยังไงบอกกูก่อน
ตายซะแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยบูบู
ไปเลย
เคยเล่นกับมึง
ไอ้เหี้ยเลยไปดูเลย
เอ้ยรอกูด้วย
ไม่
ไอ้ปอนกระจอกไอ้เหี้ยไอ้ปอน5 บาท
พี่กระโดดลงไปเลยพี่ไม่ตายพี่
ตอนแรกไม่ต้องเข้า
ตาย
ขวามือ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 
ไปทางไหน
ไปทางไหน
ไปทางไหนมองไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้นี่ฮัลโหล
เฮ้ยหลังพึ่ง
กำลังไปกำลังไป
เก็บมาค่อยเก็บหลังพึ่ง
อย่าวิ่งไปหามันนะเว้ยไม่งั้นมันต่อย
มันชี้ได้ไงวะชี้ไงอ่ะ
ไม่ต่อยมัน
กด2 1 1คือเต้น
อ๋อหนึ่งคือเต้น โอเค
มาเร็ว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 
เดี๋ยวนะเราสั่งของไว้เหรอครับผมได้ยินเสียงเพลง
โอ้ยไม่ต้องใส่ใจเร็ว
เฮ้ยอันนี้สถานะอะไรอ่ะ
เอาแค่โหวตกลับเอาไอ้คนตายมาโหวตเดินเครื่องกลับ
เอาไอ้คนตายหมดเดินแค่กลับ
ไอ้ปอน
เดี๋ยวเราไม่ต้องกลับก็ได้
ไอ้ปอนมึงกดโหวตกลับหาพ่อมึงไอ้
เดี๋ยวพี่มันปุ่มโบดกลับเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลยมันปุ่มโบดกลับเหรอ
ไป
เอา
กลับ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 
ไอ้ปอน
เอาลังพึ่ง
กลับเร็วเดี๋ยวยาน
เราเพิ่งอยู่ไหน
กูไม่รู้ขอโทษ
ลังพึ่งได้หน้ายานมามาเอาลังพึ่งเอาลังพึ่ง
เอ้ยมี stamina ด้วยอ๋อ
ไอ้เหี้ยปอนแม่งอีเด็ก
วิ่งไปเลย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 
มาเร็ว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 
เอาเครื่องขึ้นไป
เอาสักคนเอาสักคน
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยชนะกดตัวต่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมามาเร็วเอามาเอามาไปด้วย
ไปไปออกออกออก
เอาไปส่งไปด้วย
ไอ้ปอนไอ้ปอนไอ้ขยะ
50 บาท
ไอ้เหี้ยพี่ไม่รู้ว่าปุ่มโหวตกลับไอ้เหี้ยผมไม่รู้
มึงไม่อ่าน
เฮ้ยมันวางยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเห็นกดขวาก็กดไปเลยไม่ได้อ่านเหี้ยเลย
โอ้ไอ้เหี้ยแม่ไอ้ขยะ
เทสบอดี้
ปอนมันไร้ประโยชน์ปอนไร้ประโยชน์ไอ้ออกเอาพวกมามึงจะไล่ปอนออก
ไอ้เหี้ยโอ้ย3 บาทเลยเย้
กดแบบไม่อ่านเลย
ดูดอกพวกกูจะมาไล่ปอนออกในรอบหน้าไล่ออก
เฮ้ยภูมิไม่ได้ไม่ได้ถ้าอะไรมันออกเดี๋ยวมันกดออกยาอีกไอ้เหี้ย
โอ้ลืมไปลืมไปลืมแต่กดออกใหญ่
เออไป
ดู
ด่าเลย
วันเอ้ยเห็นไหมวันแรกลังได้แล้ว90 บาทเอ้ยหรือลังนี่กี่บาทลังนี่
50
ล่าง
50หรอ
58 บาทไม่คุ้มเลยเว้ย
ไป
อย่าเพิ่งไปนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย
โดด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 5 บาท
เฮ้ยทำไมไปจอบด้วย ไปไปไป
ไปวิ่ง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 รีบทำงาน
เดี๋ยวเราซื้อของไว้หรือเปล่านะ
เราซื้อไปแล้วเราซื้อเสร็จแล้วตาที่แล้ว
เอาเหรอ
ตอนนี้8:03 นาที
3 นาที ทำไมเสียงมันกล้องจังวะ
มึงจะ
เป็นไอ้เหี้ยตัวเปล่า
ปิดไมค์ Discord ยังอ่ะ
น่าจะไม่เสียงมันกล้องเพราะไอ้นี่ ไม่ใช่เสียงมันกล้องเพราะสถานที่ดิไม่เกี่ยว
อันนี้ใคร
อ่ะ กูเอง
เสียงมันกล้องเพราะสถานที่ไม่เกี่ยว
ทำไมเราเหลือ4 คนอะอีกราย
ฮะ
อ๋ออยู่ด้านหน้า
อยู่นู่น
ไปปอนวะ
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
เก็บแล้ว
กูอยากทุบไปปอนอ่ะใส่ไม่มา
เอ้ยทำไมไม่มีใครสอนกูเล่นเลยเล่นไงวะเนี่ย
วันเดียวเองวันเดียวเลยมา
เดี๋ยวก็รู้พี่
เฮ้ยเดี๋ยวมึงก็รู้โดนฆ่าหายเราก็จะรู้คนเราเรียนรู้จากความตายเว้ย
คนเราเรียนรู้จากความตายด้วย
Dark Souls player
พี่เจอตัวเหี้ยอะไรเดินหนีก่อนพี่
เรามาทางปลอดภัยไงเคน
เปิดเอาอ๋อต้องกดทีค้างเอาเข้ามาแล้ว
ไอ้กูได้ของแล้วตะปู
เอ้ยกูจำในนี้ได้นะมันคุ้นๆนะฮัลโหล
อะไรนะ
คุ้นๆนะในเนี้ย
ฮะทำไมทางหนีไฟมัน
เนี่ยอะไร
เปิดเลย
ไปแล้วไอ้เหี้ยปอ
แล้วทำไมทางหนีไฟมันอยู่ติดกับทางออกอย่างนี้วะที่อะไร
ลองดูดิลองดูดิ เอาออกนะก็ออกนะ
ก็ได้นะ
คุณหลอนอะไรคุณหลอนอะไรคุณหลอนอะไร
เอ้ย
เอา
เอ้ยตอนนี้คือกูไม่กล้าไปไหนคนเดียวเลย เอากูมองไม่เห็นหาดเลยมีไฟฉายไหม
นี่เลย
เอามองไม่เห็นเฮ้ยเสียงอะไรวะเหี้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยไฟดับ เอ้ยโอ้
อะไรใครนี่เหรอ
คือตอนนี้กูมือสั่นแล้ว
มือสั่นมือสั่น
มือสั่นแล้ว
หาของก่อนเร็ว
ไปไหนกูไปด้วยตอนนี้คนลุกอยู่ไม่กล้าทำอะไร เสียงอะไรก่อน
มา
เป็นความสุขเลย
พี่บอสมาดูนี่ดิพี่บอส
อะไร
ดูนี่ดิพี่ไปห้องนี้คนนั่งตา
เฮ้ยไม่มีใครอยู่บ้านเราเปิดประตูเลยเหรอ ไม่มีเหรอไอ้แย่แล้วประตูนี้มาช่างเถอะ
เอ้ยมันมืดจังอ่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย ใครมีอะไรเดินนำเลยจ้า
ติดอะไรอะติดท่อ
ติดท่อช่างใหญ่เหลือเกิน
เจอประตูล็อกเจอประตูล็อกเจอประตูล็อก
เอ้ยประตูลับอ่ะเอ้ยอันนี้ประตูอะไรอ่ะเอาตัวพี่ล็อก
ขึ้นชั้นสองเลย รับเปิด
ใครมีความกล้าพอนำเลยครับผมตามหลังเอง
ขอคนมาด้วยหนึ่งคนขอคนมาด้วยหนึ่งคน เอาเรียกแค่สองคนแล้วเหรอไม่หาแค่หนึ่ง
อยู่ชั้นสองชั้นสองไปเดี๋ยวพี่ไปหาภูมิ ไปถือป้ายไปทุบหัวแม่งเลย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
มีคนเดินเทเลนี่มีคนเดินเทเลนี่
ไอ้เหี้ยป้อมปืนแล้ว
เฮ้ยป้อมปืน อู้ my god
พี่มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ล็อก
โอเคงั้นกลับ
ไม่อย่าเพิ่งมีซ้ายมืออีกซ้ายมือ
โอเค
เธอเล่นซ้ายมือ
โอ้
ถอยมาพี่ตรงนี้เธอเล่นเยอะเกินเนี่ย แต่ไม่มีของเลยอ่ะ
ปืนเยอะจัดเฮ้ย เสียงอะไรวะ
มีคนดึงไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งออกพี่มาเร็วมาทางนี้มา
ไป
มีคนดึงไฟไม่บอกเพื่อน
ไม่มองไม่เห็นพี่มองไม่เห็น
มองไม่เห็นจริงพี่มองไม่เห็นจริงแบบนี้
มืดตึ๊บเลย อ๋อโอ้โหเห็นแต่หน้ากากตกใจหมดเลย
มันดึงไฟไม่บอกเพื่อนว่าไอ้สัส
ไข่วะไอ้เหี้ย โอเค
เฮ้ย
มืดจัดเลย
กูมองเห็นได้ไงวะกูมองไม่เห็นอ่ะ
มองอะไรไม่เห็นเลย
ไม่ตกกูตา
ขอไป
เออพี่ขอไปถ่ายดิขอไปถ่ายนะ เอาเฮ้ยเมื่อกี้โหลดอ่ะเขา ซื้อไหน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 
สั่งวิทยุสั่ง
ซื้อไปฉายตรงไหน
กูมีของตอบแทนมึงไง
ฮะ
โอ้
ซื้อของตรงไหนวะ
ตอนนี้เงินเราหมดไม่ใช่เหรอ
ใช่เงินเราหมด
ฮะ
เงินเราหมดไม่ใช่เหรอ
อ๋อเงินหมดเหรอ ไม่รู้อ่ะพี่เล่นเป็น <laughs> ใครก็ได้บอกกูที ไปได้หมด
กูนึกว่ามึงกูนึกว่ามึง
เรามาแบ่งทีมเราแบ่งทีมเรามีกี่คนนะ
ผีฆ่าตายเนี่ย
เรามีกัน8 คนใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ไปคนละสี่
สาม
แบ่ง
อ่ะสามคนไปกับผม
กูจะเข้าประตูหลังสองคนมากับกูจะไปเข้าประตูหลัง
มึงเข้ามึงไม่ไอ้นี่คือประตูหน้า
ไม่พี่ต้องเลือกคนไม่ใช่ว่าใครก็ได้เลือกมา
เอาคนกูติดกลุ่มไปคนสักคน
อ่ะเร็วมากู อีกสองคนไปก็ได้มาเลย
ไปมา
มา
ขออีกคนนึงขออีกคนนึงใครก็ได้
อีกสองคนใครก็ได้
มาที่ไปด้วย
อีกคนอ่ะ
อีกคน
สามคน
มาเรา
ไป
สามคนเนี่ย เสียได้หรอกเพราะว่าคือถ้าเป็นกลุ่มใหญ่แล้วคือมันเขาเอายากเลยไอ้เหี้ยแม่งคนนึงชื่อเร็วคนนึงชื่อเดียวไอ้เหี้ยเกลียดมันไม่ชอบเลย
อยากน้อย
แม่มึง
ผมมืดไป อุ้ยโอ้ยข้างหลัง
เอากูติดประตูกูติดประตู
กูติดประตู
กูเข้าไปปุ๊บออกเลยแล้ว
ไอ้บ้า
กูออกไงเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวพี่ออกก่อนพี่เข้า
มึงยก
เฮ้ยออกไม่ได้อ้าวชิบหายละ
ทำไมเดีย
มันเหมือนกับว่าเราติดมึงเดินเข้าไปแล้วเราติดใยอะไรสักอย่างเนี่ยหรือเปล่า
มีวิธีหนึ่ง
ยังไง
มึงเข้าไปแล้วก็ตีพื้นแล้วมึงก็รีบออกมา
เฮ้ยพี่ออกไม่ได้
เอาไปตี
ออกไม่ได้ ติดอะไรวะ
ติดอยู่ดีว่ะ
ติดอะไรอ่ะ
แล้วแมงมุมหายไปไหน
เอามา
เออแมงมุมหายไปไหน
แมลงใครโดนแมลงหวด
เฮ้ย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 
ฝั่งโน้นได้ยินไหม
ได้ยินคือตัวบั๊กอ่ะ
ตอนกูขอสั่งเสียบวมกูขอสั่งเสียเลย
ตอนนี้พี่บั๊กอ่ะ ติดบั๊กอ่ะ
ติดบั๊กเลย
เออ
ติดบั๊กกันสองคนเลย
ติดบั๊กสองคนเลยอ่ะ
ฆ่าแมงมุมฆ่าแมงมุม
ติดแมงมุมเลยแล้วแมงมุมแม่งบั๊กเลยแม่งกูเดินไม่ได้เลย
อ๋อโอเคเข้าใจเมื่อกี้เจอเหมือนกันแม่แมงมุมเป็นใครทำไมมาใครมันตาย
ตกใจหมดเลย
อย่าถอยหลังหมดถอยหลังหมดแล้วมันจะตีรัวๆแมงมุมอ่ะต้องเดินหน้าตีเท่านั้น อะไรเป็นลูกของต่อ
เฮ้ยกูติดบั๊กอ่ะ
หายไปไหนอ่ะ
กูติดบั๊ก ติดบั๊กอ่ะ
ใครเลือดเยอะใครเลือดเยอะ
ฮะ
หันไปออกเลยพี่หันไปออกหันไป
กูก็รู้ใช่ว่ากูไม่ชอบแมงมุมอ่ะ
ข้าเขาบอก
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงขอฆ่าพี่นี่
มาช่วยกันรู้ก่อนมึงอย่าเพิ่งไปมานี่เร็ว
ปี้
ฮะ
เร็วเวลามันไม่ดีปอนมาเร็ว
เ
เดี๋ยวมึงฆ่ากูก่อน
บายบายบาย
โดนทุบตี
มันตก
ไอ้เดี๋ยวตกโลกไอ้เหี้ย
แน่
ไม่ได้อะไรเลย
ว่าไงทุกคน
คือ
ดิวเสียงตัดดิวเสียงตัดดิวเสียงตัด
ประมาณ
อย่ากดนะเว้ย
กูพี่ป๊อปปี้แล้วไอ้หลิวอ่ะเปิดเข้าไปประตูปุ๊บไอ้หลิวไอ้หลิวบอกอุ้ยปุ๊บไอ้กูหันไปโอ้ยกูรู้เลยอุ้ยไอ้แมงมุมตัวบอกเอฟ
ไอ้บูมกำลังเด้าอยู่
แต่เตรียมตู้แล้วพวกมึงก็ไปหลบหรือไปยืนไปดูกันไอ้พวกมึงเล่นยืนขวางพอดีแล้วดิวก็เลย headshot เพื่อน
ใครกดนะ
ไม่กูคือกูเพิ่งกลับมาเลยเพราะว่ากูไปดูเวลาแล้วกูจะมากำลังบอกเวลาเลยไอ้เหี้ยกูกลับมาไอ้เหี้ยมันจู่ๆแมงมุมแม่งสปริงเข้ามาหน้ากูแล้วกูก็ตัวระเบิดไปเลยไอ้เหี้ย
รู้สึกภาพชัด
เอ้ยปอน มึงอย่ากดกระดิ่งบ่อยนะ
เอาอะไรใส่มั่ง
กระดิ่งด้วยไม่งั้นมันดึง
เฮ้ยมึงอย่า spoil
อ๋อ กดกระดิ่งบอลกดกระดิ่งไง
ปอนกดกระดิ่งไหน
เดี๋ยวมีใครเอา shovel ไปขายเหรอ
ไม่ไอ้นะ
เวลมันตก
เอา shovel ตกเอา shovel ตกไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละเว้ย
ใครกดกระดิ่ง
ใครโดนเล่น
ใครกดกระดิ่ง
ใครโดนเล่น
อะไรเนี่ย
Random seed 90517856ดูดูดู
ลงไปเลย
ใครรีบมาโดดไปก่อนก็ได้นะ
ก็เปิดวิทยุไปด้วยนะ
เออรู้อยู่ป่ะ
ไป
ไอ้บัว
ขวามือนะขวามือขวามือ
ไอ้บัวมาเป็นตัวกู
ไอ้ตรงไม่ได้นะตรงมีน้ำเอาแล้วก็เตือนนะหลัง6 โมงเย็นเตือนนะทุกคนหลัง6
ได้ยินได้ยินถ้ามันจะได้ยินแค่กูนะคนอื่นไม่ได้ยินเพราะกูถือวิดีโอคนเดียว
หลัง6 โมงเย็นไอตัว Guardian Forest จะมาเตือนเลยนะ
มีอะไรก็บอกกู ดูกล้องไว้อะถ้าเห็นจุดยังถ้าเป็นจุดเล็กอะบอกถ้าเป็นจุดเล็กไม่ต้องบอก แต่ถ้าเป็นจุดเล็กไม่ต้องบอกถ้าเป็นจุดใหญ่รีบบอกกันนะ
Guardian Forest อะระยะการมองเห็นคือสุดขอบแบบนะ
เพราะจุดเล็กมันจะเป็นแค่ตัวแมลงเฉยๆไม่มีอะไรไม่ทำอะไรหรอก ห้องไหนอะห้องไหน
ไอ้บัสทางไหน
ขวามือ
ห้องไหน
เนี่ยเปิดประตูเนี่ย
อ๋อ ไหนวะไหนอะ
อันนี้เหรอ
ไหน
อันนี้ไปไหนเนี่ย
เกือบแล้วกูอ่ะ
ไม่มีไม่มี
อันนี้ไม่อันนี้ทางตันเอ้าไปกันหมดวะเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไปกันเร็วกูรู้สึก safe มากเลย
อันนี้ทางตันอันนี้ทางตันต้องขึ้นอ่ะต้องขึ้นอ่ะ
กูหันหน้าขวามือ
อันนี้ทางตันต้องขึ้นอ่ะไป
เฮ้ยเล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่
ฮะ
ไม่มีอ่ะไม่มี
เอ้าไม่มีทางไปอ่ะไม่มีทางไปไม่มีทางไป
พวกมึงได้ของเล่นแล้ว
อะไร
พี่
ได้ของเล่น
พี่
อะไรวะ
ระวังระเบิดระเบิดระเบิด
อะไรนะ
พี่
ฮะ
พี่เห็นไหมว่าพี่เดินผ่านอะไร
อะไรอ่ะ
น่ะอันนั้นอ่ะพี่เห็นไหมน่ะตรงพื้นพี่
อ๋อ
พี่เห็นไหมว่ามันทำอะไรได้พี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ้าไม่เกี่ยวมันจะได้ของไหมพี่
ไม่พี่ไม่ทำอะไรได้
อะไรอ่ะมันคืออะไร
มันจะได้ของมันจะได้ของมันจะได้ของ มันเอาไว้เป็นปุ่มเปิดประตูอ่ะพี่มันมีประตูลับอยู่ต้องไปเหยียบ
ไม่ทุกคนครับมาอยู่ตรงนี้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 หมดเลย
อ่า
พี่เห็นใช่ไหมว่าพี่เห็นใช่ไหมว่ามันทำอะไรได้
อ่า
เดี๋ยวครับกำลังเรียนกันรอ
หยิบไปด้วย
น่าสงสารอ่ะออกไม่
นี่จบอยู่นี่มาหยิบไปด้วยหยิบอันนี้อ่ะแล้วไปไหนครับผมวะเนี่ยเอ้ยฮัลโหลมีใครได้กินข้าพเจ้าบ้าง
โอเคเดี๋ยวผมโดดเลยก็ได้
เอ้ยเดินไปทางไหนกันเนี่ยฮัลโหล ไม่ไฟฉายทานหมด ไฟฉายทานหมด
พี่ไม่เข้าไปเหรอ
ไฟฉายทานหมด
อ๋อพี่ เอาไปชาร์จข้างบนก็ได้ มุมนี่ตรงนี้ เครื่องเนี้ย
อ๋อโอเค thank you
เอาล่ะ เราตายกันไป4 คนแล้วนะ
อ๋อเหรอ
แค่
จริงจังวะเนี่ย
เหลือ4 คน ผมมี4ใช่ไหมไม่รู้ไม่แน่ใจอ่ะ
9 9 9ถ้าตาย4เหลือ9เอ้ยถ้าตาย4เหลือ5ก็ผิด
เดี๋ยวนะมี พี่เอื้อตาย พี่บอสน่าจะตายแล้ว ไอ้ปอนตายแล้ว ไอ้เคตาย
สุดยอดอ่ะแล้วเคนมันตายได้ไงวะนี่ไงศพมันอยู่นี่อยู่เลย
เอาล่ะพี่รู้ใช่ไหมคนถือไฟฉายต้องนำกัน
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไม่มีของแล้วไม่มีของแล้ว
เฮ้ย ไม่พอใช่ไหมโอเคโอเค
เราน่าจะเหลือแค่นี้แล้วล่ะตายกันหา
ไอ้เหี้ยปอนไอ้เหี้ยปอนตก
เหลืออยู่สี่คนหายไปไหนคนนึงเต่าตายหาเหรอ
คนนึงก็ตก
โอ้พระเจ้าจอด
เฮ้ยเดี๋ยวกินของนะ
ฮะ
อันนี้ตายเพราะอะไรนี่
ไม่รู้
น่าจะเหยียบกับระเบิดมั้ง
ไปไหนกันน่ะฮัลโหล
นะครับนะครับดีๆระวัง
แต่กลับที่นี่ไม่มีอะไรแล้ว
มองไม่เห็นแล้วมืดตึ๊บ
อันนี้ใครทาง
ขึ้นบน
ทาง
ไอ้ปอนมันทำให้เราคนตายหมดมึงวิ่งมาไม่เลยไอ้เหี้ย
เหี้ยพี่ผมเห็นอยู่เว้ยไม่เห็น
ไม่มีอะไรนะเว้ย
อะไรทางนั้นตันทางนั้นตัน โอ้ย
เอาเปิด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 มาเปิดเอา
เยี่ยมต่อเหรอ
อย่าเฮ้ยไปโดด
ไม่เอาแล้ว
ไม่โดดได้
เอาแล้วอ่ะ
ไม่ห้องแบ็คเก็ตเหรอ
ไปฉายที่ไหน
แพ็กเกจใช่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่างไรวะ
เออไปฉายส่องสิ
เกียงเนาะ
มาย่างมาย่างมาย่าง
ไม่เอาแล้ว
ไหน
ทางตัน
เอ้าไม่มีอะไรเลยเหรอ
ตามมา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 
ตอนแรกตอนแรกทางหนีไฟวะ
เดี๋ยวผิดที่ไอ้เหี้ย
ไม่ตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
เราได้ตอนแรกทางหนีไฟวะแต่ว่าต้องกระโดด
หนีไฟตันนั้นก็ตันเนี่ย
ไหมตันเหรอ
แล้วฝั่งนี้ไม่มีทางไปหรอ
<laughs>
เอฟเดี๋ยวนะภูมิหายไปไหน
ไอ้ฝั่งนี้ไม่มีทางไปหรอ
ภูมิหาย
ไอ้ภูมิหายไปไหน เอาพี่หายแล้วภูมิกูตาย
ไม่มีอะไรเกม
คอหลุดไปแล้วอ่ะ
ไม่อยู่นี่ไงอ๋อตันนี่ไง
อ๋อ
อ่ะเข้าทางหนีไฟ
ทางไหนทางไหน ไปนำเลยนำเลย
เร็วไม่มันไม่ทำไปต่อดิ
มันไม่ทางต่อแล้วใช่ไหม
คิดมาได้กูคิดไหมอ่ะ
ว่า
เหี้ยกูไอ้เหี้ยภูมิคอหลุดไปแล้วอ่ะ
เพราะรู้จักอะไร
ไม่ตอนนี้มีกี่คน1 2 3 4 5 6 7ใช่มี7คนไอ้ภูมิหาย
หายไปสอง
คอหลุดไปแล้ว
หายไปสองไอเคนก็ไม่อยู่ไอเคนก็ไม่อยู่
ฝั่งตรงข้ามไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหม
ตอนนี้ในเซิร์ฟมันมีกี่คน
9 คน
เฮ้ยจุไอ้พวก
อ้าวใครตกลงมาอ้าว
กูบอกแล้วกูไม่ได้หูดูเหี้ย ดิวกับกู
อะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะขาน้ำตาล
ฮัลโหลข้างในเป็นไงบ้างบอกกูที
ปลอดภัยปลอดภัย
อ๋อปลอดภัยปลอดภัยนะโอเค
ตามไม่ตาม
กี่โมง
ตามใช่ไหม
ไอ้บูมเมื่อกี้มึงไปไหนมาไอ้บูมเมื่อกี้มึงไปไหนมา
ไหน
มาก็คือความเหี้ยฉันนั่นคืออะไรพูดดิเอ๊ะอะไรน้ำตาน้ำตากูพลิกไปปุ๊บอาจจะเอ๋ตัวเอง
อย่างเลวเลย
ไอ้เหี้ยแต่มันขยับเข้ามาใกล้ขึ้นนะผมไม่รู้แล้วตอนนี้มันอยู่
เอ้ยเหยียบเกือบเหยียบ
เฮ้ย
มาทางนี้ นั่นนี่มีของให้รู้เต็มเลยนะแต่ว่าไม่ทันได้รู้
จะซ้ายอะไรถูกแล้วเริ่มคนขวา
เนี่ยตรงไป
พยายามบังกันนะถ้าพยายามบังกันที่ตายหา
ตรงไปเจอเลยตรงไปเจอเลยตรงไปเจอเลยกูไม่ได้มุกเลยตรงไปเจอเลยหาทางขวาก่อนเข้ามาทางขวาก่อน
ตรงไปมีอะไร กูรู้แล้วมีอะไร ไม่มีอะไรอะไร
ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน
เกิดอะไรขึ้นแล้วไป
มีคนไป activate ฉลาม
ฆ่าไปแล้วเหี้ยเพื่อนกูมา
นี่มีคนไป activate ฉลาม กูบอกแล้วอย่าเดินไปเจอเลยเดินไป
ไอ้ไก่ที่เบียร์อยู่
อยู่
ปลอดภัยไหมปลอดภัยไหม ปลอดภัยไหม
ได้อยู่นะน่าจะรอดทุกคนอยู่นะ
โอ้ยเหี้ยระเบิด
ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นผมจะคอยดูพี่
เฮียกูตกใจลูกกระตามาก
ไอ้เหี้ยดูเขาตายแต่ไม่ได้ดูไปช่วยด้วยนะ
ทางนี้ไม่ได้หา ทางนี้ไม่ได้หา
ซ้ายไม่ไปหรอ
ไม่ไป ตันตันตัน
โอริโยโซกาย
อ๋อลืมบอกนะฉลามมาตามเสียงด้วยนะถ้าไม่ระวัง
อาชิโบเกอาชิโบเก
โซ
ว่าฉลามไปยังวะ
ฮะ
มันปกติมันจะยืนบนที่เดิมจนกว่ามันจะ
โอเค
ใครฆ่าฉลาม
ไอ้ริวน่าจะฆ่าไปละ
มีคนฆ่าไปแล้ว
ริวเป็นไม่ได้ริวเป็นคนที่มีฝีมือพอที่จะกวน
ดีเอาวะ
ผมได้ยินเสียงริวอยู่ขวามือน่ะ
อ๋อริวโซโล่ฉลามบอกริวโซโล่ฉลาม
โอ้
ไอ้เหี้ยโซโล่ฉลามโคตรจ้ามาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไอ้หลังฉลามห้องฉลาม
มืดอะมืดอะไฟฉายที่ไหน
นี่ฉลามมาจากห้องนี้ฉลามมาจากห้องนี้
ไป
อุ้ยอุ้ยเหล็กใหญ่ๆเบิ่ม
เออ
ผมมือตัดมือหมดแล้วอ่ะ ผมถือเกลี้ยงแล้วอ่ะ
มีไหมไม่พี่ยังไม่ได้ถือ
เก็บ
พี่ยังไม่ได้ถืออะไรเลย
โอ้ยไม่มีมือเหลือแล้ว
ได้ดีหาต่อ
ไหนไหน
เอาทุกเม็ดเอาทุกเม็ดเอาทุกเม็ด
ผมหมด
เอาพวกมึงเดินอยู่ไหนเนี่ย
ดูละ
ห้อง exit โอเคเจอห้อง exit แล้วเดี๋ยวผมออกไปเก็บของนะ
ไป
ครบยังครบยังไปไปไป
ต้องมีปีศาจตัวใหม่เข้า terminal ไปไอ้เหี้ย
ฮะ
มีปีศาจตัวใหม่ไป terminal
โอเค
เมื่อกี้ตอนที่เราออกมาพอดีเฮ้ยทุกคนระวังหมาระวังหมาหมาเกิดแล้วหมาเกิดแล้ว
ก็คือแล้วด้วยว่ะงั้นเงียบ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 
ตามมาตามมา
ไปไปไป
พูดได้นะแต่พูดไม่
เอา baby one day
เหี้ย
ตรงนี้พูดได้ตรงนี้หมาขึ้นไม่ได้ตรงนี้หมาขึ้นไม่ได้
เบบี้โบ
แน่ใจ
เฮ้ย
บารองคง
แล้วมึงจะยืนตันทำไมวะ
เมื่อกี้นะมึงรู้อ่ะมึงจะทำกูร่วงมึงรู้เปล่าเมื่อกี้นะมึง
ตัวเฮียมันร้องไงดิ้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 ง
ไอ้เหี้ยไอ้ตอนนี้ถ้าเกิดเราไม่วิ่งมันก็ไม่ทำอะไรเว้ย
ข้างล่างนั่นมันตัวอะไรอ่ะ
มันจะ aggressive แต่เมื่อที่เราไปกด
ทำไมมันเหมือนแมวน้ำจังปะ
ตัวอะไรอ่ะ
เออลืมชื่อมาแล้วแต่มันจะโกรธเวลาที่เราไปเดินตามมันหรือว่าเวลาที่เรา
อ๋อไอตัวนั้นนะ
ใครก็ได้ถือ
วิ่งคือ
ผมไม่เหลือแล้วพี่
ถือของอยู่อ่ะถือมืออยู่อ่ะ
ไม่วางได้วางได้วางแล้วเก็บแค่เหลือช่อง
อ๋อ
ไม่ผมหมดทุกช่องแล้วพี่
เอามาเดี๋ยวพี่ถือเองพี่ยังเหลือช่อง
เอา
มาพอดีเลยตามมาไป
โดดไป
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
ทุกคนด้วยใจร้ายกับไอ้ดิวสัตว์เลยอ่ะมาดูนี่ดิ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยพวกพี่แม่ง
เอา
เด็กหลงป่า
ที่ดิวทำอะไรของมันอยู่วะ
ไอ้เหี้ยโคตรใจร้ายอ่ะไอ้เหี้ย
ตัวอะไรเนาะ
ไม่รู้
เอาไงกลับมาแล้ว
ไกลไกลไกล
มันออกแล้วมัน
ออกมาแล้วเออ
โคตรใจร้ายไอ้ดิวแม่งวิ่งเห็นไอ้ที่มันเดินวนไปวนมาโคตรนานแล้ว
มี3 ชั่วโมงมี3 ชั่วโมงไม่ต้องรีบ
ดิวอยู่ไหนไอ้ดิวอยู่ไหน
ปิดไฟเราจะปลอดภัยใช่ปะ
ไฟฉายไฟฉายอยู่ไหน
ดิวกรีดเลยวะ
ไฟฉายอยู่ไหน
ไอ้เราดูว่าไอ้ดิวไปเจอหมาป่ะ
เฮ้ยเรายังมีแต่อยู่ไหมเลยมีแต่อยู่ไหม
คำถามเดียวกูเลยเย้
นี่ไงแตงมีอยู่แตงมีอยู่
บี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 
เอานะเอาจริงนะ
บีบเลยบีบเลย หมาเกิดแล้วหมาเกิดแล้วหมาเกิดแล้ว
อ้าว
มันเตือนว่ามันจะออกโดยอัตโนมัติ
มันจะออก
อ๋อ
นั่นไงหมานั่นไงหมาเอาแต่มาเอาแต่มาจะเรียกมัน
ผมเรียกเอง
ว่างอย่างนี้ก็ได้วะ
ขึ้นชั้นสองอย่าบีบพื้นไปขึ้นปีนขึ้นชั้นสองไปขึ้นชั้นสอง
ที่ไอ้ดิวอะไอ้ดิวอะ
แล้วหันไปทางมันหันไปทางมันมันอยู่ด้านหน้าด้านหน้า
ไอ้ดิว
ดิวหายดิวหาย
เนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาไปกดไปแล้วกำลังดูอยู่
ฮัลโหล
ดูลองชิปแต่
ฮัลโหล
มาแล้วมาแล้ว
ซับยางซับยางซับยาง
สับยางสับยางสับยาง
หมาขึ้นยาง
ไป
ไอ้ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะเอ้า ใครอ่ะ
กูโดนแน่
พี่เหรอ พี่พี่ตายเหรอ
ใครมันมากันตายดูชื่อดิ
ไม่บอลแน่เลย
ไอ้บอย
ไอ้เหี้ยเดินมากันตาย
ไอ้
กูโดน
ไอ้บัว ไอ้บัวกูไม่ได้โดนหมากัดตาย กูไม่ได้โดนหมากัดตายกูตายคนแรกนะ
กูไม่ได้ยา
กูเลยตาย
ดาวเนี่ย
มึง